Blow a mill in the make it back, back. Catch me in the drop top, selling back, back. Niggas throw shots, now we hit 'em back, back.
สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะรถคันนี้มีอาการควันขาว หัวฉีดพัง เครื่องหลวมเทอร์โบพังแหวนรองหัวฉีดรั่ว เกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เบื้องต้นนะฮะรถพี่คนนี้เขาใช้มานานมากแล้วเขาก็เคยมาทำที่เราเมื่อปีที่แล้วมาเดือนสิงหาปีที่แล้ว ก็ตอนนั้นมาทำก็น่าจะมีพวก remap เทอร์โบแล้วก็จูนมั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นเทอร์โบตัวธรรมดานะฮะที่เป็นตัวใช้งานอะแอบซิ่งนิดๆอะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็ใช้มาปกติ วันนี้เขาเข้ามาเขามีอาการก็คือมีอาการสตาร์ทแล้วตอนเช้ามันกระพือดึดๆๆๆซึ่งผมก็วิเคราะห์เสียบเครื่องมือเช็คทุกอย่างแล้วก็ดูปกติดี แต่พี่เขาก็ตั้งข้อสงสัยมาเลยว่าน่าจะเป็นหัวฉีดหรือเปล่า ผมก็ดูค่าให้อะหัวฉีดในนั้นก็นิ่งเกือบหมดมีเพี้ยนเพี้ยนหัวหนึ่งแต่ก็ว่าก็ไม่น่าจะมีอะไร คราวนี้ก็เลยลองดมกลิ่นดมอะไรดู ผมก็เป็นโควิดอะจมูกไม่ดีหลอกหลอกหลอก ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเฮ้ยมันกลิ่นดีเซลหรือเปล่าวะถามไอ้นี่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแน่นอน เอาหัวกลิ่นน้ำมันเครื่องอ่ะมันหัวฉีดจมูกมึงไม่ดีไปโควิดไปเนี่ยไปตรวจไป ไปตรวจไป อ่ะสรุปก็เลยคุยกับพี่เขาว่าถ้างั้นน่ะค่าในคอมหัวฉีดมันในมันเพี้ยนนิดๆอ่ะก็คือผมใช้เครื่องมือเช็คให้พี่เขาดูก็เลยบอกว่าถ้างั้นรื้อมาดูก่อนเสียไม่เสียเดี๋ยวว่ากันถ้าเสียพี่เขาบอกถ้าเสียก็เปลี่ยนถ้าไม่เสียก็เอาไปทำอย่างอื่นทำปั๊มทำอะไรก็ว่าไปเพราะรถเขายังเป็นระบบน้ำมันเดิมอยู่คราวนี้พอถอดออกมาเช็คน้องเช็ครอบแรกเช็คเครื่องกดทุกอย่างดูปกติหมด ผมก็เลยบอกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะเทอร์โบก็อะไรแบบนี้ก็เลยบอกว่าลองเช็คเครื่องใหญ่ดูพอรถมันมีอาการชัดเจนมันอยากจะหาให้เจออะไรแบบนี้พอน้องเช็คปุ๊บก็ได้เห็นอาการมันขึ้นในต่างส่งมาไหนแล้วส่วนตัวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยสดๆเลย ปกติเนี่ยน้ำมันเนี่ยที่ปลายหัวฉีดเนี่ยมันจะต้องมีจ่ายส่วนหนึ่งไหลกลับส่วนหนึ่งสมมติตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันจ่ายสมมติ 100% จ่าย 80 ไหลกลับ 20เหมือนน้ำมันมาเต็ม 100% เลยมันจะใช้ได้แค่ 80 แล้วต้องกลับคืนเนี่ย 20 แต่อันเนี้ยสูบแรกเนี่ยมา 68 กับ 40 ซึ่งแม่งกลับเกือบครึ่งอ่ะเกือบ 50-50 อ่ะสูบ 2 มาจ่าย 70 กับ 25 อ่ะอันนี้ก็คือมากกว่าปกติหน่อยเพราะถ้าเป็นปกติจริงๆจะไหลกลับแค่ 10 กว่า สูบ 3 68 กับ 45 นี่เริ่มหนักแล้ว พอมาเป็นสูบที่ 4 เลยเนี่ยจ่าย 68 กับ 69 คือแม่งกลับเยอะกว่าจ่ายอีก เนี่ยก็จะมีเป็นตัวเลขแบบนี้คุยกันในกลุ่มเป็นตัวเลขแบบนี้ เห็นป่ะโอเค แล้วก็จะมีคลิปเดี๋ยวจะขึ้นคลิปคู่ให้ดูหรือว่าจะเปิดดูอย่างนี้ นี่เป็นเครื่องมือ พื้นฐาน เนี่ยเห็นปะขึ้นคู่เลยปกติมันจะจ่ายเยอะไหลกลับน้อยนี่แม่งขึ้นคู่ไปเท่ากันเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นเครื่องมือที่ถามว่า ทุกอู่ต้องมีไหมไม่จำเป็นนะถ้ามีร้านที่สามารถส่งได้เพราะตอนสมัยที่ผมไม่มีย้อนไป 6-7 ปีที่แล้วถ้าเป็นอาการพื้นฐานผมก็ใช้แค่เครื่องแยกเนี่ยสามารถจบงานได้ เราสามารถแต่ว่าความตัดสินใจเนี่ยมันจะไปความเสี่ยงจะขึ้นอยู่กับลูกค้าคือพี่เปลี่ยนเถอะเนี่ยลูกค้าเสียตังค์แล้วแต่อย่างเงี้ยพอเรามีเครื่องมือเราได้ test ให้เห็นสมมุติถ้าผมไม่มีเครื่องมือผมส่งร้านปั๊มผมต้องเสียแล้ว 2,000 กว่าบาทก็ต้องมาคิดตังค์ลูกค้าอะไรแบบนี้อันนี้เราก็ test ปุ๊บเจอปัญหาก็พี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นที่ต้นหรือปลายถ้าลองเปลี่ยนปลายก่อนถ้าเปลี่ยนแล้วหายคือเป็นที่ปลายแค่นั้นเองไม่มีอะไรก็ลองเปลี่ยนปลายแล้วก็หายจบ ได้จดค่าไว้ป่ะหรือว่าเช็คอย่างเดียวได้จดค่าใหม่ไว้ป่ะแล้วไหลกลับเท่าไหร่
5
เนี่ยมาตรฐานแล้ว
ไม่ถึง20
เพราะว่าผมลดหัวฉีดพี่เขาลงมาด้วยเบอร์หนึ่งก็คือของเดิมมันจ่ายอยู่ประมาณเกือบ70อ่ะอันนี้เหลือประมาณ60ใช่ป่ะ มึงคุยกับกูปะเนี่ย
58 58 59
ประมาณนั้นก็คือเล็กลงกว่าเดิมแต่ว่าเหมาะกับการใช้งานเพราะโบพี่เขาไม่ได้บูทเยอะด้วยเพราะว่าตอนนั้นที่จูนไปให้คือหัวฉีดเขามีมาอยู่แล้วเราก็เลยจูนไปตามนั้นเนี่ยแล้วมีปัญหาเขาก็เข้ามาหาเราซึ่งหัวฉีดมันเสียขึ้นได้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะมันเสียได้มันเกิดจากน้ำมันผิดปกติเกิดจากการสึกหรอของหัวฉีดเกิดจากการขับบางทีร้อนจัดซัดแช่ร้อนๆเลยน้ำมันน้อยๆเวลาคนชอบเติมอ่ะชอบให้น้ำมันแม่งตกเหลือในถังน้อยๆเนี่ย บอกเลยนะมึงยิ้มทำไมมึงก็เป็นใช่ไหมล่ะ พังนะผมบอกก่อนพังเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ว่าพังเพราะอะไรไอ้พวกที่ชอบเติมน้ำมันน้อยๆเนี่ยพังแน่นอนบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมน้ำมันในถังเหลือน้อยรถถึงพังไวมีเดี๋ยวมีคำตอบให้อันนี้เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงก็ประมาณนี้ก็ยังดีที่เขาเข้ามาแล้วก็หัวฉีดมีหลายเบอร์ให้เลือกส่วนคันนี้ก็แนะนำเป็นเบอร์ที่มันจะใส่กับยูโร 4แล้วไม่เคกไปก็เป็นเทคนิคของทางอู่นะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปลองกันอันนี้ทำไฟล์ไปตั้งแต่ปีที่แล้วจูนให้ใหม่ก็ไม่ได้เสียตังค์ up step ให้ใหม่ต่างไม่มีกิ๊บล็อกเหรอ อ๋อนี่ ไปเดี๋ยวเราพา ไปลองนั่งดูว่า feel ประมาณไหนต่างไปลองมาแล้วก็โอเคแต่ว่าไอ้ไฟล์ใหม่ที่อัพไปยังไม่ได้ลองใช่ป่ะ
ยัง
จะไปขับเองไหมหรือไง
แล้วแต่
ไม่ต้องหรอกอยู่นี่น่ะ ช่วงล่างดีป่ะ ดีเหรอปกติเลยใช่ป่ะไปเอาไง
ปกติ
ไอ้ท็อปเนี่ยมึงชอบมาดึงกางเกงคนอื่นเขาเนี่ยมึง
อ๋อ อยากอมตูด
ว่ามึ งใช่อ่ะว่ามึงใช่อ่ะไป เดี๋ยวไปลองดู นี่พี่เขาไม่ได้ติดสติกเกอร์เรานะ ถามว่าเราซีเรียสไหมไม่เคยซีเรียสเลย ขอแค่มีปัญหาแล้วนึกถึงเราแค่นั้นน่ะ นี่เขาจะไปต่างจังหวัดเขารถก็ขับปกตินะถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อ่ะพอได้เช็คปุ๊บถึงได้รู้ว่าอ๋อ ไอ้เหี้ยมีปัญหา แล้วถามว่าอาการจะหายไหมก็บอกตรงเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเช็คอย่างอื่นแล้วปกติหมด เทสดูว่ามันไดสตาร์ทมันโอเคหรือเปล่า ไวปะ
<laughs> ไวจัด
ความไวเป็นของปีศาจ คันเร่งไวจัดแต่ว่าเลี้ยงได้ ถ้าเท้านิ่งพอ โหลดน้ำมันเดิมนะ ไฟสแตนตัวใหม่ยังเปิดไม่สุดเพราะว่ารถพี่เขาครับผม FC ของไอ้แบงค์ไม่ของไอ้บัง ของไอ้แบงค์ FC อ่ะ
ขอบคุณครับผมครับ บ้าป่ะ
ไปได้แล้วบอกด้วยแสงมึงเข้าตากู
ไปเลย
ทำไมไฟบูทมันขึ้นช้าจังวะ โหเขาเร่งไวจัดอะ พี่เขาอยากได้ก็ต้องจัดให้เขา โทรศัพท์มึงจะโหลดในบางวางให้มันดีๆเถอะเห็นแล้วขัดหูขัดตาว่ะมันพาคนอื่นเขาระแวง
อ๋อ
มันจูนได้อีกเยอะเลยอะ มันไปได้อีกเยอะมากเลยอะ แต่เขาไม่ถอดสายเกียร์ออกคันนี้
ไม่ถอดออก
แรงได้กว่านี้อีกเยอะนะ จูนเพิ่มเลยดีปะ
จัดเลย โดนรถผมเนี่ยอย่างเงี้ย
โดนอันนี้ถามว่าแรงไหมมันก็แรงนะแต่มันไม่มีควันเลยอะ ไม่มีเลยนะ
มันยังไม่เปรี้ยงเท่าไหร่
ไม่มีควัน เผื่อพี่เขาชอบแบบนี้ว่ะ
ก็ให้เขาไปลองใช้ก่อนนะ
แต่ถ้าเขาใส่ตัวปรับโหมดเขาจะจูนแบบไหนก็ได้เพราะเขามีโหมด แต่พอเป็น remap เนี่ยมันจะไม่สามารถเลือก step ได้แล้ว
ไปแล้วเข้า
เทอร์โบมันรอรอบหน่อยว่ะ
อืม
เพราะว่าน่าจะเสียบ wastegate เพราะว่าเป็นโบตัวธรรมดาไงเริ่มต้นอ่ะไม่ได้จัดเต็มอ่ะ แล้วก็พอจังหวะที่ boost ยังไม่ติดเนี่ยทำให้มีควันช่วงนั้นถ้าเราจุ่มไปเลยแล้วขับไม่เป็นอ่ะคิดว่าไม่จูนเพิ่มดีกว่า
แค่นี้พอแล้ว
เพราะพี่เขาไม่ได้ขับขนาดนี้หรอกคิดว่านะคิดว่า เพราะนี่ก็มันก็เหลือๆ เขาไม่ได้ไปแข่งกับใครอยู่แล้ว ได้อยู่นะแต่ช่วงล่างก็ไม่ดี
อืมมันโยนไปหน่อย
แต่ว่ามันโยนแบบ เหมือนค่อยๆตกหลุมทีละข้าง
อ่า ใช่ไม่ได้น่า
จะไม่ได้เด้งถ้าเด้งอะน่ากลัว แต่ก็ถือว่าไม่ได้ 100% ก็ไปต่อได้ครับแต่ว่าเทอร์โบไม่อำนวยเทอร์โบไปได้นะแต่ใจอะไม่อำนวย เพราะถ้าอยากจะไปต่อแบบเทอร์โบลูกนี้ใจมันต้องได้ก่อนว่าเอาพังก็พัง boost เยอะไปเลยอะไรแบบนี้ เพราะว่าเทอร์โบมันไม่มีประกันคนเราก็จะกลัวว่ากูจะไปเสี่ยงทำไมกูไม่ได้อยากแรงอยู่แล้ว อะไรแบบนี้ กูแค่อยากแบบวิ่งดีในระดับหนึ่งอะไรแบบนี้ แต่ถ้าอย่างอันนี้เป็นเทอร์โบตัวแพงมีประกันใช่ปะ กูก็จะใส่สุดเลยไม่กลัวอะไรมีประกันแล้วของเขาคุณภาพอยู่แล้วเขาถึงกล้ารับประกันไม่ใช่ว่า เสียตังค์เพิ่มแค่เป็นค่าประกันเพิ่มไม่ใช่ มันเพิ่มมาด้วยคุณภาพ การันตีด้วยการรับประกัน ประมาณนี้ อย่าบอกนะไม่ได้กดถ่าย
พา
โอเคก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ยุพี่เขาตั้งบูธเยอะกว่านี้ปรับบูธเยอะกว่านี้ ถ้าเขาไม่กลัวแล้วนะ คือไม่ต้องทำปั๊มพี่อะไรเลยอะแค่ทำบูธจบ โอเคเดี๋ยวไปดูหน้ารถกันอีกทีนึงขอดู รายละเอียดเทอร์โบก่อน บูธติดช้าไอ้ตัง เช็คน้ำมันรั่วซึมหน่อย บูธติดช้าใส่สายลมปะ
เห็นเหมือนจะไม่ได้ใส่นะเห็นใส่ต่อมันเติม
โบถูกใส่ไหม
ดูดิน่าจะใส่ปะ
ใส่ปะ
ไม่ได้ใส่แต่ว่าน่าจะหย่อนป่ะลองดูขาหน่อยว่าเหลือเยอะป่ะ ส่องดูไว้หน่อยเผื่อวันไหนพี่เขาไม่กลัวเรื่องขาดแล้วก็ให้เขาตั้งบูธอย่างเดียวก็แรงแล้ว แรงกว่านี้อีกเยอะ
2 มิล 2 เกลียวได้ข้างหลัง
ไหนวะขอดูหน่อย ได้อยู่พอได้อยู่ หน่อยกระป๋องเพิ่มหน่อยนี่เพิ่มหน่อยจบ พี่ ไอ air flow นี่ย้ายตำแหน่งหน่อยก็จะดีนะพี่ ย้ายมาอยู่แถวๆนี้
ได้ครับ
เพราะส่วนมากถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนเขาจะต้องมีระยะว่ากี่ฟุตกี่ฟุตเพราะอย่างเงี้ยมันยังวัดได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามันเป็นเพิ่งเป็นทางเข้า
ได้
นั่นแหละแล้วก็ถ้าอยากแรงกว่านี้ผมว่ายังไม่ต้องทำปั๊มกับอย่างอื่นเลยอะปรับ boost ขึ้นแต่คราวนี้ไม่รู้ว่าพี่จะกลัวเรื่องขาดหรือเปล่าเพราะมันเป็นโบตัวเริ่มต้นใช่ไหมล่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่แบบพร้อมจะเปลี่ยนสมมุติพร้อมจะเปลี่ยนนะให้ปรับลูกนี้เพิ่มขึ้นก่อน แล้วถ้ามัน ถึงเวลาอันควรของมันเราก็จะได้ไม่ต้อง
ไม่ได้
เดือดร้อนไม่ต้องเดือดร้อนเพราะว่าอยู่ดีถ้าอยู่ดีมันเราเตรียมตังไว้ไปทำนู่นเสร็จโบขาดแม่งกลายเป็นงงไปหมดเลยช็อตไปเลยอะไรทีเนี้ย ว่ามันต้องใช้ทำหลายอย่างเนาะตังกัน เพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้ถ้าผมจูนเพิ่มนะท้ายแรงกว่านี้แต่ช่วงต้นน่ะจังหวะที่รอหรือว่าใช้คันเร่งไม่เป็นเนี่ยควันจะเยอะ มันจะเป็นลักษณะนั้นพี่ต้องใช้รอบใช้อะไรให้เป็นเพราะว่ายิ่งพี่ไปเปลี่ยน OS มาด้วยใช่ไหมมันก็จะหนักหน่อย พี่ก็ต้องใช้คันเร่งค่อยๆค่อยๆใช้ให้มันสัมพันธ์กันน่ะถ้าไม่สัมพันธ์กันกลายเป็นว่าควันออกอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แบบปรุงได้แล้วพร้อมจะพีชีพก็ตั้งขึ้นแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะพังนะแค่แบบว่าความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง นั่นแหละอันนี้ก็วิ่งดีลองใช้แบบนี้ดูก่อนแต่ถ้าอยากจะจูนเพิ่มก็เดี๋ยวมาเพิ่มอีกไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องการจูนอยู่แล้ว โอเคต่างเรียบร้อยดูรั่วอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูแป๊บว่าอยู่ตรงกลางหรือเปล่า โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะถ้ารถมีปัญหาก็เอาเข้ามาเอาเข้ามา ถ้ามีเวลาต้องมีเวลาอยู่แล้วแหละ นี่คันนี้ไอ้นี่เลยว่ะเดี๋ยวต้องถ่ายหน่อย โทรมาเมื่อเช้าอยู่นครพี่ตอนแรกผมกะว่า อะไรวะกะว่าจะไปเปลี่ยนโบใหม่ตอนอู่ใหม่ กะว่าจะรอไม่ทันแล้วต้องสไลด์มานะ ก็ หอนแล้วก็เลยถามว่าไปทำอะไรมาอ๋อผมไปเชื่อมโข่งวีดมา เรียบร้อยเชื่อมโข่งวีดได้ไม่กี่วัน นั่นแหละก็เรียบร้อยเลยก็เดี๋ยว เปลี่ยนโบใหม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแก้ควันขาวแล้วก็เปลี่ยนกล่อง remap ใหม่จบเลยเดี๋ยวจัดการให้ตอนแรกเขาจะรอเอาทีนี้เขาเห็นแล้วหลายอย่างก็เลยทิ้งไว้ เพราะมันใช้เวลาในการทำแก้ควันขาวนี่ต้องรื้อหมดเลย โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าอยากดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันไปแล้วสวัสดี